นางสาว Sirada Saengaw นะคะ รหัสนักศึกษา 66200258 ค่ะ ศึกษาอยู่สาขาวิศวกรรมเครื่องกลพลังงานค่ะ คราวนี้นะคะก็จะมาทำ 2D Sketch นะคะ อันที่ 12 ค่ะ ไปที่ Sketch นะคะ เลือกเป็นคำสั่ง Center Line เลือกเป็น Front Plane นะคะ กดจากจุด Origin นะคะลาก กด ESC แล้วก็บอกขนาดได้เลย ตรงนี้ 80 จากนั้นใช้คำสั่ง Center Point Arc ลากจากจุด Origin มาจุดนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้คำสั่ง Line ลากจากจุด Origin มาประกบกับจุดนี้ กด ESC ใช้คำสั่ง Line ลากจุด แล้วก็กด A ที่แป้นคีย์บอร์ด ประมาณนี้ แล้วก็ลากออกมากด A ที่แป้นคีย์บอร์ด ESC ก็จะได้เป็นรูปประมาณนี้นะคะ ทำการบอกขนาดโดยใช้ Smart Dimension ค่ะ มุมนี้กับมุมนี้เป็น Smart มุมนี้กับมุมนี้ มุมนี้กับมุมนี้ เป็น 60 แล้วก็กด Control ค้างเส้นนี้ เส้นนี้ ให้เป็น concentric กด Control ค้างเส้นนี้กับเส้นนี้ แล้วก็บอกขนาด อันนี้จะเป็นรัศมีที่ 20 นี้กับเส้นนี้ให้มันเป็นเจนกันนะคะก็จะได้เป็นประมาณนี้ บอกขนาดนะคะ รัศมีตรงนี้ 30 รัศมีตรงนี้ที่ 20 แล้วก็รัศมีตรงนี้เปิด แล้วก็บอกระยะตรงนี้กับตรงนี้ที่ 26 สักครู่นะคะ จากนั้นก็กด Ctrl ค้างจุดนี้จุดนี้ให้มันเป็น vertical กัน กด Smart Dimension ในการบอกขนาด จุดนี้ จุดนี้ก็จะได้เป็นประมาณนี้ แล้วก็กด trim ตัดเส้น แล้วก็กด center line จะได้เป็นประมาณนี้ อันนี้ลืมตัด หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง Mirror Intersect กดผิดเอาใหม่นะคะ เส้นนี้ไม่เอา แล้วก็กดเส้นอีก เรียกตรงนี้มันมาด้วยเราจะไม่เอา มีเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่เอา คลิกทีละช่อง โอเค ได้ละ กดติ๊กถูก ต่อนะคะ เราก็จะมาใช้เป็น three point ขึ้นถึงจุดนี้ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะบอกให้รัศมีจะอยู่ที่ 20 ก็จะได้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเป็น เรากรอมาละ จะได้เป็นประมาณนี้ กดใช้มันย่อย เดี๋ยวจะลองแก้กันไปที่ทีมใช้เป็น for construction เราก็ติ๊กถูก แล้วเราก็จะเลือกเป็น QR point ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จะมาบอกขนาด จากนั้นเราก็จะมา extrude กัน พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการ extrude มาหน้านี้นะคะ แล้วเราก็จะปรับขนาด เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอดูขนาดก่อน ค่ะ extrude แล้วใช่ไหมคะ โอเค เราก็กดติ๊กถูกได้เลย มันก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการ save as นะคะ อันนี้คือเราจะกำหนดเป็น 2D 12 นะคะ ก็คือตัวอย่างที่ 12 ก็เขียนสั้นๆ แล้วเราก็ทำการใส่ใน template นะคะ อันนี้ก็ new แล้วก็ drawing ที่เราสร้างไว้นะคะ เราก็จะติ๊กกากบาทแล้วเราก็ออกจากสกิปตรงนี้ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ แล้วเราก็เลือกฟอนต์อันนี้มาหนึ่งหน้า แล้วก็ด้านนี้อีกหนึ่ง โอเค หลังจากนั้นเราก็จะปรับขนาดนะคะ อ๋อ เรากด ESC ออกก่อนได้ค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็น 1.5 อันนี้เป็นขนาด1ต่อ1โอเค ได้ แล้วก็ไปที่ annotation แล้วก็ไป center mark นะคะ กดทุกจุดของ กดโค้งตรงนี้ โค้งตรงนี้ แป๊บนะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาทำเป็นการบอกขนาด Smart Dimension ตรงนี้ 20 ตรงนี้ R 30 R 30 ตรงนี้ R 20 ตรงนี้ความยาว 16 นี้ 15 ตรงนี้ 16 อันนี้แล้วแต่นะคะว่าเราสามารถจะจัดเรียงได้ยังไง อันนี้ก็ 15 มันจะเท่ากัน อันนี้ 16 อันนี้ R 8 R ตรงนี้ก็ 8 R ตรงนี้ 20 ตรงนี้ 13ก็จะได้เป็นประมาณนี้ แล้วแต่นะคะว่าเราจะบอกขนาดยังไง อันนี้ก็จะเป็น 10 อันนี้ก็ 10แล้วแต่ว่าเราจะจัดเรียงยังไงนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ออกจาก เราก็มาที่ Sheet Format แล้วเราก็มาที่ Edit อันนี้เราก็จะเขียนเป็น Sketch 2D S K E T C H 2D 2D E X ที่ X 12 ที่ 10 ตรงนี้เราก็จะบอกเป็น 2D 2D ขีด แล้วก็ จะบอกเป็น EX ขีด 12 ตรงนี้ ต่อไปเราสามารถมาปรับได้ มันก็จะบอกให้เรา อันนี้เราก็สามารถปรับได้นะคะ มันก็จะมาบอก ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ออกจาก เราก็จะได้เป็นประมาณนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ